สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนาน วันนี้ได้ทำคลิปใหม่นะ ชื่อว่าเป็น Pick a card นะคะ มีกองให้เลือกอยู่สามกอง ถามว่าสัปดาห์หน้าที่กำลังจะถึงนี้เราจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกหลังไพ่ก็ได้ที่เพื่อนๆชอบ หรือว่าอาจจะเลือกที่กองหินก็ได้ อันนี้เป็นหิน amethyst นะคะ ส่วนนี้เป็นหิน labradorite แล้วก็อันนี้เป็นโป่งขามนะคะ แก้วโป่งขาม pause ไว้สักครู่ก็ได้ แล้วก็ลองอธิษฐานดูว่าสัปดาห์หน้าเราจะเจอกับอะไร แล้วก็เลือกกองที่เพื่อนๆชอบ แล้วมาดูคำเฉลยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะ สัปดาห์หน้าคุณจะเจออะไรกัน คลิปนี้เป็น timeless นะคะ คุณสามารถมาเปิดอีกทีทีหลังก็ได้ ถ้าคุณ ลืมแล้ว <laughs> มาเลือกกองใหม่ก็ได้นะ สัปดาห์หน้าเราจะเจออะไร ไพ่ใบแรกขึ้น ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าคือการ ตามรูปเลยค่ะ คือเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องขัดแย้ง มีเรื่องต้อง discuss กันทางความคิด หรือเถียง หรือประชุม หรืออะไรกับเพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง เอ่อ คนที่เราทำงานด้วยค่ะ มันอาจจะมีเรื่องให้ต้องแบบว่า discuss กันอะไรเงี้ย อาจจะเกิดการขัดแย้งกันบ้างนะ จนบางครั้งอาจจะทำให้คุณแบบว่าไม่มีสมาธิ มัวแต่คิดถึงเรื่องนี้ หรือว่าคุณอาจจะคิดค้างมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่า เอ้ย สัปดาห์หน้ามันจะลงเอยได้ดีไหม แบบไหน ไม่มีปัญหาไหม กับเคสนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ขอให้รู้ว่า มันจะจบและลงเอยได้ด้วยดีนะคะ อันเนี้ยรูปเนี้ยมันเหมือนกับเห็นว่าคนกำลังลอดท้องช้าง <laughs> ปฏิบัติธรรม คือมันมีความหมายในทางที่ดี เราจะเจอสิ่งที่ดีนะคะ รวมถึงขอคำแนะนำจากไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้าก็บอกว่า everything's okay don't worry it's all working working out in a beautiful way คือเอ่อขอให้คุณมั่นใจได้ว่าสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังเครียดกำลังคิดอยู่เนี่ย มันจะจบลงด้วย solution ที่ดีนะคะ อย่าอย่าเครียดมากไปเลย หากคุณแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงดี ลอง อันนี้เป็นชุดขาวนะ ลองอสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่บ้านก็ได้ตอนนี้เนะโควิดเราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ก็ทำใจร่มๆนะคะ แล้วทุกอย่างมันก็จะดีเองนะ อย่าเครียดมากนะคะ everything is okay ไว้เจอกันคลิปใหม่นะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ กองหินลาบราโดไรต์นะ อ่า สัปดาห์หน้าคุณจะเจออะไร สัปดาห์หน้าไพ่บอกว่าคุณจะได้มีโปรเจกต์ใหม่ๆ คุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ หรือได้รับข่าวดี ที่คุณรออยู่นะคะ หรือถ้าเป็นงานบางทีโปรเจกต์เก่าๆ ที่คุณค้างคามาไม่นาน อาจจะค้างคามานาน อาจจะได้รับการ สะสางสักทีเนอะ อันนี้ไพ่ Oracle ก็บอกว่าคุณกำลังคิดโปรเจกต์ไหมเหมือนสอดคล้องกันมากเลย คุณกำลังคิดอะไรที่เป็นการใหญ่อยู่หรือเปล่า สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันจะสำเร็จนะคะ ในสัปดาห์หน้าเนอะ จะนำพาซึ่งความ ยินดีปรีดาให้กับคุณ แล้วก็ไพ่นางฟ้า ขอคำแนะนำของไพ่นางฟ้าก็บอกว่า ask for What you want let the universe and other people know what you need คือขอให้คุณ ในเมื่อคุณกำลังคิดการใหญ่อยู่นะ ก็ขอให้คุณเนี่ย ป่าวประกาศออกไปให้โลกรู้เลยว่า <laughs> คุณกำลังจะทำอะไรนะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรา ตั้งความตั้งใจไว้ว่าจะทำเนี่ย เมื่อเราได้ประกาศออกไปมันก็เป็นเหมือนกับสัญญาให้กับตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ มาหาคุณนะคะ คนที่เขาไม่รู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ เขาก็จะได้รับรู้ แล้วก็ถ้าเป็นสิ่งที่เขาต้องการพอดีเขาอาจจะได้มาช่วยคุณได้นะคะ ในสัปดาห์หน้าก็มีเรื่องดีๆค่ะสำหรับกองที่สองยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ กองหินแก้วโป่งขามนะ สัปดาห์หน้าคุณจะเจออะไร สัปดาห์หน้าคุณได้ไพ่หกถ้วยนะคะ มันเป็นไพ่ที่เหมือนกับบอกว่าคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่า คนรักเก่า คนที่ทำงานเก่า หรืออะไรที่เราไม่ได้พบปะเจอกันมานานแล้ว เขายื่นถ้วยมาให้คุณนะคะ เขาเอาความรักความปรารถนาดีมาให้ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าติดต่อมา บางครั้งคุณจะคิดว่า เอ๊ะ ติดต่อกลับมาทำไมหรืออะไรเงี้ย ก็อย่ากลัวนะคะ ไพ่บอกว่า เออ มันเขาเอาสิ่งดีๆมาให้ หรือคุณเคยสัญญาอะไรกันไว้อะไรเงี้ย เขาก็กลับมาเพื่อที่จะแบบว่ามาทำตามสัญญานะคะ บางครั้งมันอาจจะเป็นความรักที่คุณผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าไพ่นางฟ้าบอกว่าขอให้คุณแบบว่า emotional healing นะ ไพ่คำแนะนำไพ่นางฟ้านี่มันเป็นจักระที่เกี่ยวกับหัวใจนะคะ As your heart heal of all emotion pain emotional pain you receive new blessings and love ไพ่บอกว่าเอ่อ เมื่อคุณ ให้อภัยคุณเยียวยากับกับหัวใจของคุณเอง อารมณ์ความรักความรู้สึกที่เคยเจ็บปวดในอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อคุณเยียวยาตัวเองได้นะ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆ สิ่งเอ่อได้รับพร ได้รับความรักที่ดีๆ เพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมุติเอ่อใครทำอะไรให้คุณ รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในอดีตถ้าเขาติดต่อกลับมาก็ ขอให้คุณให้อภัยและสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สำหรับเพื่อนๆกองที่สาม สวัสดีค่ะ